สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยากจะมาหนุนจิตชูใจพี่น้องนะครับด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์และถูกบันทึกไว้ใน1ซามูเอลบทที่ 17 เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยดาวิดนะครับที่เอาชนะยักษ์ใหญ่โกลิแอทนะครับเรื่องราวสั้นๆก็คือว่ากองทัพฟิลิสเตียและกองทัพของอิสราเอลเผชิญหน้ากันแล้วก็ทุกๆวัน ยักษ์โกลิแอทเป็นจอมทัพเนี่ยออกมาอยู่หน้าข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็มาตะโกนนะครับพูดกับกองทัพของอิสราเอลว่าพระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหนและเจ้าไม่สามารถเอาชนะเราได้หรอกยอมแพ้ซะเถอะพูดอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับอีกวันหนึ่งก็มาพูดแบบนี้พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ยอมแพ้ซะเถอะพวกเจ้าแพ้แล้วนะครับ แต่วันหนึ่งเด็กน้อยดาวิดมานะครับเพื่อเอาเสบียงมาให้พี่ชายนะครับแล้วเสบียงนี้มาถึงพี่ชายแล้วก็เด็กน้อยดาวิดก็ได้ยินสิ่งที่โกลิอัทพูดนะครับและทำให้เด็กน้อยดาวิดไม่พอใจอย่างมากเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าที่เขาเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดจำกัดพระองค์และพระเจ้าองค์นี้สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง เขาจึงออกอาสาออกรบแล้วก็เอาชนะ ยักษ์ตัวนี้ เรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เรารู้ใช่ไหมครับเด็กน้อยดาวิดสามารถเอาชนะยักษ์ตนนี้ได้ พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่แตกต่างอะไรจากสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในช่วงเวลานี้ก็คือว่าทุกๆวันเราได้รับข่าวเราได้รับสื่อต่างๆทุกๆวันทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็นทีวีที่เราดูจากโฆษณาต่างๆที่เรา มองเห็นนะครับและได้ยินแล้วก็ได้ฟังเหมือนยักษ์ตัวนั้นที่ออกมาพูดนะครับและเอาตัวใหญ่ๆเนี่ยมาข่มขู่พี่น้องครับ สินค้าและบริการ ที่พยายามโฆษณาให้พี่น้องมองเห็นทุกๆวันเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินราคามหาศาลนะครับเพื่อที่ ให้พี่น้องมองเห็นและกดรีโมทเปลี่ยนช่องใช่ไหมครับพี่น้องรู้ไหมครับราคาแต่ละอันที่ต้องมาออกให้พี่น้องเห็นเนี่ยเขาต้องจ่ายราคา 50,000 ถึง 100,000 บาท เพื่อโฆษณานี้จะออกแค่15วินาทีแล้วก็1ครั้งเท่านั้น1ครั้งต้องจ่าย 50,000 ถึง 100,000 บาทเพื่อที่จะออกแค่15วินาที แต่เมื่อสินค้าและบริการเหล่านั้น เปิดโฆษณาปุ๊บเราก็กดรีโมทเปลี่ยนจริงไหมครับ พี่น้องครับดูเหมือนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ลงทุนไปเนี่ย เหมือนจะเสียเปล่าแต่จริงๆแล้วพี่น้อง สิ่งนี้เนี่ยส่งอิทธิพลกับเราอย่างที่เราไม่รู้ตัวเพราะทุกครั้งที่เรามองเห็นแม้ว่าเราจะกดเปลี่ยนกดเลื่อนผ่านที่ YouTube อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราต้องการอะไรบางอย่างสินค้าหรือบริการสิ่งที่เราเลือกเป็นอันดับแรกคือสิ่งที่เราเคยมองเห็นบ่อยๆจริงไหมครับสิ่งที่เรามองเห็นบ่อยๆได้ยินบ่อยๆ มองเห็นบ่อยๆได้ยินบ่อยๆสิ่งเหล่านั้นกลับส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเราการดำเนินชีวิตความคิดและการตัดสินใจของเราอย่างที่เราไม่รู้ตัวพี่น้องครับทุกวันนี้ข่าวและโฆษณาหรืออะไรต่างๆที่พี่น้องมองเห็น อาจจะทำให้พี่น้องรู้สึกกลัวรู้สึกขาด แต่พี่น้องครับความจริงของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้า มาถึงพี่น้องบอกว่าพี่น้องสามารถมีชีวิตที่มีชัยชนะได้โดยพระองค์พี่น้องมีชีวิตที่บริบูรณ์ได้โดยพระองค์และพี่น้องไม่ขาดสิ่งใดเลยและพระเจ้าที่อยู่ในพี่น้องสามารถทำให้พี่น้องเอาชนะได้ทุกสิ่ง พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากหนุนใจพี่น้องในวันนี้ก็คืออยากให้พี่น้องใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวัน ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าการอ่านพระคัมภีร์ทำให้พี่น้องรู้สึกง่วงนอนเปิดทีไรเนี่ยนอนหลับสบายทุกทีเลยนะครับวันไหนนอนไม่หลับนี่เปิดพระคัมภีร์อ่าน2แผ่นนะครับก็หลับเลยนะครับพี่น้อง อย่าท้อใจ เพราะว่าโฆษณาที่ออกมาแวบเดียวแล้วเรากดรีโมทเปลี่ยนผ่านยังสามารถส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้พี่น้องเมื่อพี่น้องเปิดพระวจนะของพระเจ้าวจนะของพระเจ้าจะส่งอิทธิพลในฝ่ายวิญญาณต่อชีวิตของพี่น้องได้เช่นกันน้องเปิดพระคัมภีร์ทุกวันและอ่านใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าทุกวันและความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าจะกลายเป็น สิ่งที่มีอิทธิพลในชีวิตของพี่น้องความคิดของพี่น้องและการดำเนินชีวิตการตัดสินใจของพี่น้องจะเปลี่ยนไปเป็นแบบพระเจ้ามากขึ้นน้องผมหนุนใจพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือให้พี่น้องทบทวนสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพี่น้องทุกๆวัน บางทีเราได้ยินสิ่งต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกท้อใจรู้สึกอยากจะยอมแพ้ แล้วก็รู้สึกขาดอะไรบางอย่างแต่พี่น้องเมื่อพี่น้องมองย้อนกลับไปและนึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพี่น้อง พี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้าทรงทำงานอยู่พระเจ้าทรงมีพระคุณมีพระกรุณาพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาชีวิตของพี่น้องและเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะในชีวิตของพี่น้องแม้พี่น้องจะเจอสถานการณ์ใดๆ พระเจ้าทรงช่วยเหลือพี่น้องจริงไหมครับ ทบทวนสิ่งเหล่านั้นและเป็นพยานบอกถึงสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพี่น้องทุกๆวันพี่น้องเป็นพยานถึงเรื่องนี้และเรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นพยานเราพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทำพระเจ้าจะทำสิ่งนั้นอีกมากยิ่งขึ้นในชีวิตของพี่น้องและมากยิ่งขึ้นในชีวิตของคนอื่นๆที่ได้ยินและก็ได้ฟังคำพยานของพี่น้องด้วยเช่นกันหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าวิงวอนกับพระเจ้าและขอบพระคุณในสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพี่น้องในพระคัมภีร์ในฟิลิปปีบทที่4นะครับข้อ6ถึงข้อที่7บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงสิ่งใดๆเลย เมื่อท่านกระวนกระวายให้พี่น้องอธิษฐานให้ท่านวิงวอนและให้พี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องทำสิ่งนี้นะครับสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจซึ่งมาจากพระเจ้ามาจากสวรรค์ลงมาสู่พี่น้องจะคุ้มครองความคิดคุ้มครองหัวใจของพี่น้องและพี่น้องจะเต็มไปด้วยสันติสุขพี่น้องทุกวันนี้เต็มไปด้วยข่าวร้ายแต่เมื่อใดก็ตามที่พี่น้องใช้เวลากับพระเจ้า ทบทวนถึงสิ่งที่พระเจ้าทำและใช้เวลาอธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณพระเจ้า ผมขออวยพรพี่น้องที่สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจและมาจากสวรรค์จะคุ้มครองความคิดจิตใจของพี่น้องที่ทุกๆวันพี่น้องจะดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขอย่างมีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์อย่างที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์สำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนขอพระเจ้าอวยพรครับ